เฮ้ยได้ไงวะไปดู <ś 2> <ś 2> <ś 2> <Jungle> ผมแทบไม่ได้คำนวณแค่เลยครับผมพยายามเลือกทางตามที่ผมเห็นรูปตัวเองครับ <S <S 1> <S 1> ผมไม่อยากยืนข้างมันแล้ว สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับเบียร์นะครับอดีตนักกีฬาทีมชาติแล้วตอนนี้มีแพนที่จะไปแข่งมิเตอร์ไทยแลนด์นะครับแต่ก่อนไปแข่งมิเตอร์ไทยแลนด์จะไปพีมิเตอร์ไทยแลนด์ก่อนที่พัทยามีรางวัลอะไรบ้างที่2องมิเตอร์ไทยแลนด์2019ครับแล้วก็ที่สามรายการโตวิตเอเชียที่ขอนแนครับผมเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไปแข่งที่โตวิตเอเชียครับผมเรารู้จักกันมานานแล้วใช่ไหมแล้วเบียร์เนี่ยก็อยู่กูุเกตด้วยกันแล้วคราวนี้เขามีเป้าหมายอยากที่จะได้ที่1ของประเทศไทยใช่เพราะเป็นควาาามมมมฝฝัััันนนนนนขขออองงหหลยยๆคคคววผด้เืกใช่ะรบ ว่าเราก็เคยได้ที่2มาด้วยกันแข่งด้วยกันตลอดนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมตั้งใจจะชวนเบียมาแชร์ในสิ่งที่เบียรกำลังจะไปแข่งขันในสัปดาห์หน้าเป็นพรีเมเดอร์ไทยแลนด์แล้วก็ไปแข่งอีกรายการหนึ่งเดือนหน้าเป็นรายการวิเทอร์ไทยแลนด์เลยอยากรู้ว่าเบียรเตรียมตัวยังไงเพราะส่วนใหญ่เวลาก่อนการแข่งขันเนี่ยเราต้องใช้เวลาเตรียมตัว3เดือนเต็มๆบางคนก็4เดือน อันนี้ไม่รวมระยะเวลาที่เราซ้อมเพื่อการแข่งขันกี่ปีแล้วเล่นมาโอ้ถ้าเกิดรวมแต่ที่ยังไม่แข่งก็ประมาณเกือบเกือบหกจดปีแล้วครับใช่ <c oughs> เพราะฉะนั้นใครที่จะแข่งเนี่ยควรจะต้องเก็บเนื้อมีเนื้อกล้ามเนื้อที่มากพอก่อนบางทีมันอยู่ที่อายุกล้ามเนื้อครับบางทีกล้ามเนื้อมันไม่ใช่แบบว่าขึ้นเร็วแบบนั้นมันต้องใช้เวลาเอานี้เราจะลงลึกว่าเบียร์เตรียมตัวยังไงสมมุติว่า อีก3เดือนเนี่ยจะมีการแข่งขันรายการมิสเตอร์ไทยแลนด์แล้วเราต้องรู้ว่าเราอ่ะต้องการแข่งรายการอะไรบ้างแล้วเราก็ต้องวางแผนว่าออช่วงนี้เราทําอะไรช่วงใกล้แข่งเราทําอะไรแล้วก็ช่วงหลังแข่งเนี่ยเราต้องทำไงอีกเป็นทีละขั้นตอนขั้นตอนหมดเลยครับผมซึ่งเอาตารางซ้อมก่อนเลยก่อนที่จะแข่งขันเนี่ยเรายังซ้อมเหมือนเดิมหรือเปล่าเรายังเล่นตามไฮโดูฟี่รูปแบบที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อเบ <Be S 1> <Be S 2> ยังยกไปดถึงสองข้างไหมหรือเบียมีมมวิธีการฝึกยังไงก่อนส่วนตัวผมแล้ววิธีการฝึกเนี่ยผมเล่นเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงงงอีั่่่นนหรืววาชแขข ผมก็ยังเล่นหนักเหมือนเดิมติดทีมอสองครั้งเหมือนเดิมแต่ว่าแตกต่างที่ว่าเรื่องทานอาหารอันนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดตอนนี้เราสองคนเหมือนกันนะครับช่วงออฟซีซัันช่วงใกล้แข่งเราจะเล่นแปดถึงสิบสองครั้งเล่นรูปแบบเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อตลอดเท่าที่ผมสังเกตคนส่วนใหญ่นะครับนักกีฬาทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นรูปแบบนี้หมดเลยนะครับเป็นรูปแบบการสร้างกล้ามเนื้อเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทําต่างกันผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของคาร์ดิโอคาร์ดิโอเนี่ยผมเป็นคนคาร์ดิโอน้อยมากครับช่วงออฟ ไม่แข่งเนี่ยมผมก็จะพยายามคาร์ดิโอเอาไว้ผมแต่ว่าคาร์ดิโอน้อยมากสิบห้าีิบนาทีอย่างเงี้ยครับมผมไม่ถึงเป็นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ใช่ครับนอ,อ,อนเยอะไปอันนี้หมายถึงว่าก่อนแข่งใช่ไหมประมาณสามสิบนาทีคนที่เข้าค้าบ่อย อันนี้แข่งาขกงนไหงเท่าแช่ฟังหน่อยตอนนี้กำลังแข่งขตัวเองอยู่ชนะไหมแพบบ้างชนะบ้างเอามันยากมากเอาลงยากแนนอนไม่ได้โอเคผมเข้าใจแล้วว่าการแข่งขันเรายังคงซ้อมเหมือนเดิมแต่ว่าในเรื่องของคาร์ดิโอที่แบบว่าเราจะต้องเพิ่มคาร์ดิโอเข้าไปการแข่งขันเราต้องการเอาแฟตออกเพื่อให้กล้ามเนื้อมันรีนรูปร่างเราชัดขึ้นถูกไหมเขานี้มีเทคนิคยังไงออฟซีซั่นกับช่วงเตรียมตัวก่อนแข่งสาเดือนเนี่ยเบียเปลี่ยนแปลงตารางอาหารอะไรของตัวอยังไงจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิตันหรือช่วงแข่งเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ทานค่อนข้างใกล้เคียงกันครับแตกต่างที่แคลอรี่มากกว่าจะกินน้อยลงกินน้อยลงช่วงแข่งขันนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงที่ผมไม่ได้แข่งขันเนี่ยผมก็พยายามลดแคลอรี่ที่มันค่อนข้างเยอะหน่อยต้องฝึกการให้หนักด้วยเพราะว่าช่วงออฟฟิศตันเหมือนเป็นช่วงที่เราสร้างแมสด้วยคนไหนช่วงรีนเนี่ยถ้าเรารีนจริงๆสารอาหารมันจะต้องขาดอยู่แล้วเพื่อทำให้แฟตเราตับเพราะฉะนั้นมันจะต้องลดปริมาณของแคลอรี่ลงไปอันนี้เป็นเบสิกของทุกคนเลยแต่เบียรลดขนาดไหนยกตัวอย่่างบีียรกกินแ ไม่น่าเกินสามพันนะครับวันนึงช่วงแข็งละลดลงมาหน่อยเหลือประมาณสองพันพันห้าพันนะพันห้าสองพันสองพันห้ายิ่งไกล้แข็งเนี่ยมันเหมือนจะยิงน้อยมากใช่ไหมจะยิงค่อยๆลงมาเหมือนเราดูบอดี้ของตัวเองเป็นหลักแล้วเนี่ยเป็นคล้ายๆว่าเข้าสู่พิควีก็คือช่วงก่อนการแข่งขันจะเป็นรูปร่างที่โหดมากๆนะอันนี้ยังไม่ปั๊มนะส่วนใหญ่ก่อนการแข่งขันอยู่บนเวทีเนี่ยการปั๊มกล้ามเนื้อให้กล้ามมันปูนี่สำคัญมากอันนี้ยังไม่ได้ปั๊มเลยพอดูซิกแพคกหน่อย อ็นอ่ดูนะครับก็ <S 1> <S 1> <S <S คือชัดมากนะครับคนชอบถามว่าออช่วงที่เราไม่ได้แข่งเนี่ยเราสามารถที่จะทำตัวเองให้มันแห้งได้ไหม ทําได้ครับผมลองแล้วมันอยู่ที่คุณอะพอในหุ่นที่คุณแบบลีนขนาดไหนอะครับมันก็ทําได้เราเรียกได้ว่าอาจจะไม่ฮาร์ดคอเท่ากับที่เพื่อการแข่งขันแต่ว่าเราคลิปรูปร่างให้แบบว่าเออเราก็ยังมีพอมีซิกแพคอยู่ใช่ไหมไม่ดูบวมจนเกินไปแล้วเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะมากด้วยเช่นเดียวกันโอเคเราจบไปในเรื่องของการกินอาหารแล้วแล้วในเรื่องของสารอาหารล่ะขอลงลึกหน่อยว่าตอนที่คนจะลีนเนี่ย เบียร์ปรับพวกสารอาหารยังไงเช่นไฮคาร์บโลคาร์บไหมไฮโปรตีนไฮแฟตเบียร์มีเทคนิคอย่างไงก็เหมือนกับผมก็จะกินปกติผมก็จะวางแผนว่าวันนี้กินอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ย<ม>แต่วันนี้ผมไม่ได้ต้อมไม่ได้ออกลังกายเนี่ยผมก็จะทำคาร์บสุดเลยครับคือพยายามทําแคลอรี่มันน้อยสุด<ม>น้อยกว่าวันที่ผมออกลังกายเพ<ม><ม>ราะยิ่งเราไม่ได้ออกลังกายเราไม่ทาอะไรแคลอรี่มันต้องเกินอยู่แล้วถ้าเกิดเรายังทานเหมือนเดิมปุ๊บแคลอรี่มันก็เกินปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไขมันส่วนเกินได้ครับผมก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับโปรตีนข้างนเยอะกว่าเยอะกว่า เท่าไหรเท่าไรโปรตีนประมาณ60นะสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับ<ม>ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื่องของแคลอรี่ที่สําคัญกว่าแต่ว่าสารอาหารแต่ละคนเขาก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปเหมือนตัวผม,มผมก็ทำไฮโปรตีน<ม>นะครับในช่วงก่อนการแข่งขันช่วงต้องการลีนบอดี้จริงๆเพราะว่าเราต้องการเรียกว่าโลค์บในเชิงของการแข่งขันนะ การใช้โลคาร์บเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นผลกว่าการที่แบบว่ามากําหนดแคลอรี่เพราะว่าการใช้ไฮโปรตีน60%แล้วคาร์บสัก20-30%แล้วไขมันสัก10-20%เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กันแบบนี้ผมใช้คานี้ดีกว่านะครับเท่าที่ผมรู้จักตัวผมเองก็เคยใช้แบบนั้นนะครับมีโค้ดมาแล้วส่วนการแบ่งมื้ออาหารล่ะเบียแบ่งมื้อยังไงวันหนึ่งผมจะทานประมาณ5มื้อครับพยายามกินกินให้ได้ทุกๆ2-3ชั่วโมงต่อวันนะผมเราก็ต้องคิดมาก่อนว่าเราทานอะไรเท่าไหร่แล้วก็ค่อยๆซอยซอยอยไปที่เราทานไหวครับคือไม่ หิวเกินไปครับเบียช่างไหมช่วงที่ผมไม่ได้แข่งก็มีช่างมีช่างถ้าเกิดยิ่งช่วงแข่งเนี่ยค่อนข้างจะให้ควคันแบบปริมาณหรือว่าทุกอย่างให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะถ้าคุณไปถึงนักกีฬาเลเวลระดับโปรหรือว่านักกีฬา<ม>ถึงท่านชิงแชมป์ประเทศไทยผมเชื่อว่าถึงจุดนั้นทุกคนช่างทุกอย่างที่เรากินเพราะมันจําเป็นมากเพราะาการลดปริมาณล,ลงหรือการเพิ่มปริมาณเนี่ยมันมีความแตกต่างมากในการแข่งขันทุกอย่างเราจะต้องเป๊ะหมดเลยนะไม่ใช่แค่ว่าเราประมาณเอาประมาณเอาเหมือนที่ผมทําตอนนี้ไม่ได้นะครับถ้าคุณ ไปถึงการแข่งขันยังไงการทําแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ชัวร์แน่นอนว่าเราตักแคลอรี่เมื่อไหร่ปุ๊บน้ําหนักเราลงแพทเราลงแน่นอนเพราะทุกอย่างมันมันต้องมองตามหุ่นตัวเองครับจะถามผมว่าผมคํานวณแคลหรือเปล่าผมแทบไม่ได้คํานวณแคลเลยครับผมพยายามเลือกทานตามที่ผมเห็นรูปตัวเองอะครับว่าเอ้ยช่วงนี้เราอ้วนไปแล้วนะเราควรลดแคลมาหน่อยช่วงนี้เราเริ่มรูดไปแล้วนะเราก็เพิ่มแคลเข้าหน่อยจริงๆผมไม่ค่อยได้คานวณแคลหรอกครับจนมากจะชอบมองหุ่นตัวเองแล้วแบบชอบมา โยนโยนหินถามทางมากกว่าอืว่าแบบเอ้ยทานนี้ทานนี้นี้ใช่ป่แต่ละคนบอดี้มันแตกต่างกันใช้สูตรเดียวกันไม่ได้อันนี้สําคัญมากเหมือนเบียร์เขาจะอะไระอะไรคนนี้เ็ช่รางใช่ไหมสร้าง้างหัวใช่ไหมสรางหัวมันแต่ละคนมันก็ต้องทําให้ตัวเองดีขึ้นไปนะครับหาปรับสูตรบางคนกินปลาในช่วงแบบแต่แข่งก็อาจจะเหมาะกว่าคน้ื่นทานปลาเยอะมันจะมีดีเทลมากๆถ้าใครจะถึงขั้นไปถึงการแข่งขันแล้วคิดว่าจะทําเป็นอาชีพจริงๆยังไงต้องมีโค้ดผมใช้คํานี้เลยคุณไม่สามารถมัวมัวแล้ว ก็แบบว่ากะกะเอาได้นะครับเพราะคนที่มีโค้ชเขาดูแลนักกีฬาหลายคนเขาจะรู้เลยว่าเราควรจะทํำยังไงต่อเพอยิ่งการแข่งขันตอนนี้เชื่อว่าเบียร์ก็มีอุปสรรคคนที่กินน้อยมากๆเพื่อที่ทำให้ลีนไขมันมากๆไปถึงขั้น<ม>พาร์ทแล้วช่วงก่อนการแข่งขัน,ขน,ขนมีการกดดัน มิวกระักเครียดใช่ยิ่งเครียดยิ่งบวมเออยิ่งเครียดยิ่งบวมคอติซอลหลังแชร์ให้เพื่อนๆหน่อยว่าก่อนการแข่งขันเบียรู้สึกมิกวกระซัอะไรบ้างในเรื่องของอารมณ์ทุกอย่างช่วงนี้ก็ยิ่งข้าวน้อยด้วยแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้ๆพีคบิ๊กด้วยก็จะเริ่มคาร์ดิโอเยอะขึ้นอือใช่ครับเพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ยช่วงพีคบิ๊กเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้คาร์ดิโอแล้วผมก็จะทำแบบคราบตูนแล้วก็ พอช่วงใกล้แข่งผมก็จะอัพข้าวโหลดข้าวช่วงงานผมจะไม่ทาคาร์ดิโอแล้วก็เวทเวทก็น้อยมากครับอพอต้องการให้พักผ่อนมากกว่าเพราะร่างกายมันเครียดครับถ้ายิ่งเราไม่มีแรงเราไปเล่นเวทพ่อร่างกายเนี่ยมันก็เราแบบยิ่งไปอัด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 ,อดมันนะครับร่างกายเครียดด้วยอารมณ์เครียดด้วยทุกอย่างม,มันก็แย่หมดเพราะฉะนั้นโอเคเรื่องกินข้าวตอนนี้ก็จะเริ่มทำคาร์ดิข้าวถ้วยหนึ่งตอนนี้ก็อยู่วันสองร้อยครับสองร้อยห้าสิบประมาณถ้วยนิดนิดถ้วยนิดนิดแต่ช่วงบิ๊กน้านี้น้าจทข้งท ก่อนการแข่งขันนะครับยังไงเขาทางคร์บสูตรเลยก็คือแทบไม่กินแป้งเลยนะครับลดไกโคเจนลงมาเพื่อให้ร่างกายมันเรียกว่าลีนที่สดพร้อมที่จะโหลดพร้อมที่จะโหลดการโหลดคร์บเราก็จะไปเติมเข้าไปเพิ่มไกโคเจนเข้าไปเพิ่มแป้งเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อทำให้เหมือนกับว่าร่างกายเราเหมือนขาดของสิ่งนี้แล้วพอมันได้แล้วมันจะเก็บพอเก็บแล้วกล้ามมันจะฟูแล้วก่อนการแข่งขันไปไกโคเจนเข้าไปเติมนะครับพวงแป้งพลังงานเข้าไปเติมตามกล้ามเนื้อต่างๆมันจะฟูสุดๆเลยแล้วช่วงนั้นแหหลละะจทําาาใ้เเววรบ ยิ่งปั๊มเข้าไปอีกตัดน้ําตัดโซเดียมคือไม่ได้ตัดขาดน,นะแต่กินน้อยมากๆแล้วก็ไปอัดวันที่เราแข่งขันวันนั้นน่ะทั้งโซเดียมทั้งน้ําทั้งแป้งทั้งทุกอย่างก็คือมันทําให้ร่างกายเราฟูกล้ามเนื้อเหมือนแบบขาดของอะ่ะพอโดนพอได้รับน้ําบางส่วนเข้าไปนะได้รับแป้งเข้าไปเกลือเจนโซเดียมเข้าไปนี่ บอกเลยว่าฟูอันนี้ก็เป็นดีเทลสุดๆเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับรายละเอียดมันเยอะมากๆนะครับ,รบยังไงก็ควรจะมีโค้ดด้วยในเรื่องนี้นะครับผม,มผมจะคำนวณทุกอย่างครับแม้กระทั่งเกลือ <c oughs> ความเค็มทุกอย่างเนี่ยผมจะชั่งหมดเลยว่าควรกินอะไรเท่าไหร่ต้องคำวนวณว่าเฮ้ยเกลือเท่านี้ควรทานน้าเท่าไหร่เออถ้าเกิด <c oughs> คุณทานน้าน้อยกว่าที่คุณเอาตัวเดียมเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายคุณจะบวม,มต้องห้ทานในควบคู่กันพอดีพอดีอันนี้เป็นเป็นสตอรี่เรามาแชร์ให้ฟังเฉยๆนะครับเพราะว่าผมก็เคยแข่งแล้ว ท้าทายว่ามันยากมากแค่ไหนนะครับเราต้องทุ่มเททุกอย่างเลยนะครับถ้าคุณต้องการจะชนะในการแข่งขันมันไม่ได้มีแค่ว่าเราอยากจะลองบางคนอยากจะลองแข่งไม่อยากใช้คํานี้เลยนะเวลาแข่งคุณก็ต้องทําให้เต็มที่นะไม่ได้โลภสวยว่าแบบเออเออเราอยากลองทุกคนก็อยากชนะอยู่ดีไปแล้วกขอยากได้รางวัลกลับใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเต็มที่ทุกอย่างแล้วก็ดูความพร้อมของตัวเองด้วยว่าร่างกายเราพร้อมไหมมีเนื้อมากพอไหมไม่ใช่แข่งแล้วก็อยากจะลองแล้วไม่ศึกษาก่อนว่าเราพร้อมแล้วหรือยังถ้าเกิด มันง่ายครับใครๆก็ทาได้นีมันต้องอยู่ตักทุกอย่างครับก็เป็นกาลังใจให้คุณเบียรที่ผมอยากให้เขาได้แชมป์เหมือนกันนะครับอย่างน้อยเราเองเองดล็อกตัวเองเพราะว่าติดอยู่ในใจใช่ไหมทำเพื่อพี่เนเลยทำเพื่อเออเราทำเพื่อได้ลองแชมป์เหมือนกันเป็นรายการแห่งศั์ศสีมากๆเชื่อว่าทุกคนอยากได้แชมป์ในรายการนี้ความฝันของทุกคนนะครับมคนอเบหรือเปล่าไอเบยเหรอไอเบยจำมันได้ไหมแข่งข้างอำเภอตรงนี้ใช่ไหมงานวัดใช่ไหมโชว์ตัวอยู่ i <laughs> ได้ไงวะไปแลู้ <c oughs> อะไรยืนไม่ได้ตลย้ต้องจัดไม่ได้เอาไหมยกศอกสูงเออเบแล้ว <c oughs> หนาวแอร์เย็น <c oughs> ใส่เสื้อ <c oughs> <c oughs> ไม่อยากยืนข้างเหมือนแล้วสรุปคร่าวๆนะครับผมกับเบียนจริงใช้สูตรเหมือนๆกันอย่างน้อยเรายึดหลักเบสิกที่แบบว่าพื้นฐานของความรู้ในหนังสือเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่ดีแต่ว่าอาจจะมีเราอาจจะปรับเพราะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันตัวคุณเองจะต้องเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะครับการฟอมเหมือนเดิมนะครับเราจะยกรูปแบบของการไฮบริฟิตสร้างกล้ามเนื้อในทุกช่วงของชีวิตเลยถ้าด้วยร้ำแล้วเรื่องการกินแทบจะเหมือนเดิมแต่ใกล้กันแข่งขันพอ3เดือนปุ๊บ ก็ค่อยลดแคลลงแล้วก็อ,กอย่างเพิ่มการคาร์ดิโอเข้าไปส่วนการพักผ่อนจริงก็ตามสบายอยู่แล้วเราต้องการร่างกายให้สมบูรณ์มากที่สุดนะครับการนอนไม่ว่าช่วงออฟฟิศชั่นช่วงไหนก็ตามนะครับนอนเยอะประมาณ8ชั่วโมงผมว่ากําลังดีเลยเพราะเราใช้ร่างกายเยอะพักผ่อนก็อยากฝากถึงคนที่อยากจะไปถึงขั้นการแข่งขันนะครับเราต้องมีเนื้อก่อนอย่างแรกนะครับทําให้ตัวเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วจริงๆเราต้องการจะทําเป็นอาชีพหรือเปล่าแล้วก็เราเต็มที่กับมันไหมนะครับถามใจตัวเองก่อนเพราะเส้นทางนี้มันเดินยากแต่มันเดินได้ ยากตนี้เด็กใหม่ใหม่ขึ้นมา <c oughs> เ,ออเด็กใหม่ใหม่ขึ้นมาเ <c oughs> ยอะความรู้สําคัญมากๆ <c oughs> ยังไงก็อย่าทําอะไรที่มันออก นอกจากกทเลียนที่เรามีนะใช่มีโค้ดสำคัญครับอืมีโค้ดเราได้มันต้องเดินทางที่ผิดยิ่งเดินทางผิดก็จะเป็นแบบไหนโยีก่นแล้วับางทีหกเจปีเนี่ยเรายังไม่ได้แบบพัฒนาเลยเดีถ้าเกิดคุณเดินทางที่ถูกมีโค้ดที่ดีเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่า3ามปีเดือนเนี่ยจะทำให้คุณพัฒนาไปได้เยอะมากถ้าเกิดไปทางที่ถูกนะครับคุณไม่ต้องไปคำผิดคำถูกอยู่ถ้าลงกกับความรู้เนี่ยถึงสำคัญมากอย่าไปียดาได้เงินครับผมเน้นไก่กับบล็อกโคลี่ก่อนงานสำคัญใช่ไหมแล้วทีงานเสริมก็สำคัญนะครับวิตา่ย้งดว ต้องมีต้มด้วยกีฬานี้ต้องมีทังก <g> ็ <ül> สําหรับมือใหม่อย่างไงก็ต้องแบบมีความรู้แล้วก็มีความตั้งใจให้กับมันเต็มที่นะครับในโลกแห่งความเป็นจริง <c oughs> ผมมองว่าไม่ว่าคุณจะทาอะไรก็ตามนะครับมันก็ต้องเต็มที่กับในทุกๆเรื่องเรื่องงานเรื่องการ ที่เราตั้งใจนะครับคู่แข่งเยอะด้วยแล้วเราจะทํหยอยแยะทำแบบชิวๆก็ไม่ได้นะครับผมอยากให้ตามตามฝันให้ได้นะครับจะได้บรรลุความสาเร็จในในสิ่งที่เราตั้งใจนั่นเองต้องมีเป้าหมายด้วยนะครับสำคัญก็มีอะไรฝากงดูครับเพื่อนๆหน่อยกีฬานี้มันไม่ยากครับมันต้องอาศัยวินัยเอาหมดทนแล้วก็ความรู้ครับสามอย่างนี้ครับถ้าเกิดคุณทาได้นะสิ่งที่คุณวางไว้มันก็ไม่ได้ยากในใจคงด่ากูอยู่จะขออะไรนักนาเนี่ยกูไดเอทอยู่ว่ากูกินน้อยผมพูดไม่รู้เรื่องเลยนะก่อนหนึ่งคันเนี่ยอาทิตย์หนึ ากเลยนะเพราาะว่ผมกินได่อยู้เรื่องยังได้นะยังได้อยู่ได้อยู่โตมาน่เจียแล้วตอนดึงตัวมาสัมภาษณ์ก่อนพี่เจียเอาเอาช่วงที่คุยรู้เรื่องด้วยนะตอนนี้ยังโอเคก็เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม c h anel n เนฟฟี่ด้วยนะครับผ่านช่องทาง YouTube Facebook Instagram ส่วนเบียร์นะครับอย่าติดเบียร์ฟิตเบียฟิตเถตุ่มตใจอายนะครับผมก็เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้สหรับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ